ครับตอนนี้เห็นเอียนครับได้ตัวหนึ่งครับอยู่มุมนี้ครับเห็นหางแวบๆลงไปเห็นแค่ป้ายหางเท่านั้น มาครับพี่น้องครับจังหวะแรกนะครับเด้อเห็นเนาะ ปลาคอนี่หลายแห้ง มุมพูดกันหลายครับ โอ้ยมีแต่ปลาเลยครับพี่น้องครับไม่แตกๆเลย มันนั่นเอียนไงนี่ตัวนี้ครับเอียนไงตัวนึงครับ นี่ครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ครับผลงานมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหใหญ่แห้งตัวนี้ พี่ ตัวใหญ่แห้งครับบิ๊กบิ๊กเลยครับนี่บิ๊กบิ๊กเลยหลายแห้งครับหลายคนที่คิดอีก
โอ้นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่
โอ้ หลายคนที่คิดอีก มื้อนี้ทีมงานเฮามาเปลี่ยนแนวครับมาตักปอดในสระซื้อนะครับเด้อ สระนี้เฮาเหมาในราคา600 บาทครับซึ่งมันมีปอดนำแล้วก็นี่แหละ เฮาโจมปอดขึ้นไปแล้วนะครับบัดใหม่เฮาสิสูบสายจังได๋เฮาค่อยมาสูบครับแต่มื้อนี้เฮามาตักปอดเบิ่งก่อน
เอาสาธุสาธุได้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าให้เจ้าหน้าผู้แหกแหกกินบ่เว้นสึกบ่ลืม มื้อนี้มาขอปูขอปลากินเด้อได้มาตักปลาได้ซื้อเพิ่นแล้วก็มาขอปูขอปลากินให้โชคให้หมันให้พอได้อยู่ได้กินไหนอย่าตื่นอย่าท่วงมือใหญ่เจ็บเล็บอย่าให้ปวดให้อยู่ดีไม่แห้งหมดสุขสุขคนเด้อ
สุดเทิงไหมอ้น ถึงแล้วถึงแล้ว
ตั้งแต่ทั้งลูก
ตามขาดได้ครับพี่น้องครับ ตะกายเฮาติดไม้อยู่ข้างกลางครับ เอาขึ้นบ่ได้ แต่เฮาเฮ็ดแห้งๆสิบัว พวกปลาพวกเอียนสิอยู่บ่ ปลาพวกเอียนสิอยู่บ่เท่านั้นแหละ ตอนนี้เพิ่น ของอันลองได้แล้วครับแพห่อไว้เบิดแล้วมันลากขึ้นฝั่งสิดึงออก บ่น่าสิมีปัญหา หลุนมันแค่ตัวอยู่ครับถึงป้าถึงเอียนมันออกไปได้เฮาสินำมาสูบอยู่ครับ ยามแลง ก็ถ้ามื้อนี้น่าลุ้นกว่าทุกมื้อครับ เนื่องจากเขามีอุปสรรคมันหลายนั่นล่ะเฮาก็ต้องลุ้นว่ามันสิอยู่บ่ ว่าเฮาเฮ็ดมันแห้งเติบเลยครับเฮ็ดอย่างแห้งเลย เอาออกได้เกิน 50% แล้วครับตอนนี้เห็นปลาคอ รุ่นจิ้วกันครับสิหลายก่อนว่า เบิ่งเป้าหมายครับคือปลาไหลนะครับเด้อครับตีมาจบปอดคือเร่งๆมาเลยนี่คือปลาไหลครับว่าอยากได้
มันสิเขาเป้า
เอาแท้ๆสิเขาเป่าวอแน่เบิ่งเด้อ ตอนนี้ออกเบิ่งแล้วสิรุ่นผลงานแล้วล่ะ หนาดปลาคอเห็นบ่มีแต่ปลาคอรุ่นนี้เนาะ
มีแต่รุ่นจิ๋ว
นี่ครับ2 นิ้วครับ
เวลาใหญ่สุดปีนี้
เอาพี่น้องครับตอนนี้เหมือนสิเห็นแล้วครับพี่น้องครับ เห็นงูปากกวงกูนะ <laughs> เอียง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
ลกไต่แฟนเลย
แน่ลงแต่แพร่เลยออกไปแล้วครับ
ลงใส่ดอกไป
ดึงแพร่ขึ้นได้ละบางหัน
ขึ้นเห็นหมดมันคือข่าวไหนเนี่ย
โอ้ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่บอล มาครับพี่น้องครับจังหวะแรกนะครับเด้อเห็นเนาะ ปลาคอนี่หลายแห้งพี่โอ้เดี๋ยวเบิ่งครับนี่เอาแค่มุมนี่
ดึงอยู่
นี่ครับนี่
ดึงเดียวกันน่ะ
นี่ครับเต็มเลย
พร้อมกันหนึ่ง
มุมพูดกันหลายครับ โอ้ยมีแต่ปลาเลยครับพี่น้องครับเป็นแตกๆเลย
สอง เอาพี่เอากระมังออกไม่ลงให้หน้าเลย
โอ้ นั่นเอียนใหญ่นี่ตัวใหญ่ครับเอียนใหญ่ตัวนึงครับ
แค่ทั้งไตอันนี้ก็เอาพอดึงเอาหนึ่งสอง
นี่ครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ครับผลงานมาแล้วมาแล้วโอ้โห
มาหลายดิ อู้เย็นไง
โอ้โหใหญ่แห้งตัวนี้ พี่
เพื่อ
ตัวใหญ่แห้งครับบิ๊กบิ๊กเลยครับนี่บิ๊กบิ๊กเลย
คือผ่า
อ้าวครับ
เอา เต๋าเจ้าคือผ่าไปเต๋า
ถอนเดี๋ยวกันเดี๋ยวบ่ ตามมาถือนี่นะเต้า
บ่คือผ่าไปก่อนบักคาเย็นมันแล่นใกล้มัน
เต้าถือขึ้นคือไอ้นี่
เอากระมัง
อันนี้ครับพี่น้องครับอุ้ยอันนี้แห้งใหญ่แห้ง
เดี๋ยวพอเอาแต่บ่อดอก
นี่ครับพี่น้องครับ
มึงจะไปจับ
เอาเบิดเลยป่ะกัน เอาออกกินมันเนี่ย เก็บปอดอกกันเบิดคือผ่าเอาไว้เจ้าไอ้
ตอนนี้เห็นผลงานแล้วครับ
เต๋าที่เจ้าทั้งหลังเจ้าน่ะ
อุตส่าห์ว่าเขาเจออุปสรรค
ปาดคือผ่าไว้
อุตส่าห์ว่าเขาเจออุปสรรคหลายเนาะครับเนาะ
พูดใกล้ๆ
บอกแล้วมันใหญ่แห้งยังวะตัวนี้ไง
อีหยังอ่ะ
มีตัวเดียว
ใหญ่ยัน
เอียนพ่อใหญ่เอาเอียนบ่ เอียนใหญ่บ่
กบบ่
เอียนใหญ่บ่ เอียนไปลัดไปนะเอาแพ้นับ ไอ้ปลาดุกตั้งมัน เอียนตัวใหญ่เลยบ่
เป็นตัวใหญ่เลย
นี่มาเอาคนมาเอาก้อนนี่
นี่ตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่
วันนี้มันมาไม่อันนี้เด้อ
ไปพี่หรอกไปพี่หรอก
ไปเปิด
ไปพี่หรอกไปพี่หรอกนั่นนั่นนั่น
นี่นั่นแหละเข้าไปแล้ว
ไปล่ะ
เข้าไปแล้วนะไปได้แพ้นี่
เอาสัตว์เอาไว้
ตัวใหญ่หรอก
เอาเด้อเอาถุงใส่เอาถุงใส่เอาถุงใส่เขาขาเร็วเขาขาเร็ว นั่นบ่ทัน
บอดพี่ดิ ไม่ติด
บ่ทัน
เสียอีกเว้ย
อุ้ยปลาคอปลาดุกนี่ปลาดุกเอ้าปลาดุกยังไรวะ
โอ้ย ออกนะหักบอส
บ่
มันติด
กินก็บ่ได้
เอียนก็เสีย
เดี๋ยวค่อยมาเอากันเดี๋ยวเนาะคือบ่ไปใส่ดอก
มันเบ้าสิเสีย
เมื่อกี้มันออกหลายแห้งครับมันหกมันแนมบ่เห็นเดี๋ยวออกมาหมองเป็นแป้นเลย เมื่อกี้มันหกเกินไปครับ เพราะป้ามันกับค่อนข้างหลายเอียนกับหลายเดี๋ยวอนมา โอเค เพื่อออกเป็นแป้นเลยเขาก็คอยจับเอาก็ได้
หมอมันขอหัก
<laughs> ยางหลายครับพี่น้องครับหลายกว่าสู่ป่าสะมื้อนั้นอีก แพเดียวเท่านั้นเห็นผลครับ ตอนนี้เห็นเป็นปลาคอส่วนหลายครับ
ตัวซ้ำนี่ระวัง
อันนี้เอียนใหญ่
ตอนนี้มันไหลไปเบิดแล้วดิ
เออนี่เอียนใหญ่นี่เอียนใหญ่นี่
<laughs> นี่ครับนี่
โอ้
หนึ่งสองตอนนี้
ครับโอ้
ที่เห็นครับ มันจะมีแบบตัวบิ๊กๆอยู่ตัวหนึ่งเลยหมูอยู่ใส่ เอาใส่เลยเด้อเก็บป้าใส่เลยเด้อ
โอ้ย
โอ้ยเย็น
โอ้ย
เย็นเย็นหลาย
หลายแห้งครับหลายกว่าที่คิดอีก
โอ้นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่
หลายกว่าที่คิดอีก
แต่เย็นผมคุ้มค่า
เอาเลย จากโต้นับเด้อเรียกโต้
เนี่ยได้ละสามตัว
สาม
นี่ผู้ลงตัวหนึ่ง
โอ้ยบ่ถึง
สี่
มันต้องได้เข่าได้นั่นสามโต้อยู่ โอนว่ามี6-7โต้แน่ๆครับ
ยืนเบิ่งบ่ให้ปากโอ้ย
หก
โอ้โห
ได้หกโต้
ยังอีก
ตามขาดเลยครับ
มันต้องมีอีกอยู่
เพราะว่าของปอดในสระนะครับเนาะแล้วนอกนั้นก็เป็นปกปลาคอเสีย หลายเด้เต็มเลย
เฮ้ยคัดป้าอันสีเอาไปขายหรือเป็นหยังวะ
แพเดียวเห็นผลเลยครับ
ขัดกับไปโลดใส่กระมังไปเลย
ขัดเลยนี่ก็มีอันขัด
เอาไปขายเลย
ไปขายเลยอย่าเอาไว้
นั่นน่ะออกไปเลย
เอาปลาเข็งออกต่างหากคือว่าจังไดวะ
เขาสิคัดเองหรอก
เขาคัดเองบอก
เอามาไว้ข้างกลางมันอย่างไว้กระมังไว้
ให้เอียนมายังเราจะไปเบิ่งเอียนเอาสิเอาเป็นเอียนไปก่อนรอบแรกนี่
เอออันมันสิ
ต้นใหญ่ๆนะ เอียนต้นใหญ่กว่าหมู่นะไปยัง นี่
นี่
นี่ได้เจ็ดโต้คุณบัดนี้
นี่ละรุ่นนี้ละไอ้ที่มันหายไปว่าหันนี่
เอ้า
นี่ละรุ่นนี้ละ
ไปพ่อใหญ่กลับเสร็จดู
นี่ละนี่ละ
เย็น
ให้ถุง
นี่ละ
บ่เขาใส่ปีกตรงนี้เขาพูด
กลางกระไรปลากิงกระไร
นั่นตัวนึง
นี่อุ้ยแปด
ใส่
นี่
<laughs> นิ้วล็อกเลยวะ
แปด
<laughs> นี่ละรุ่นนี่ละมันหายไปว่าหันครับไอ้ที่น้ำๆกันบ่ได้ นี่คือต้นนี้นะครับเด้อ
ลงขาแล้วตัวนั้น
เนี่ยมันเขาตั้งไหนนี่
เอากระมังไว้ข้างกลางที่อย่างว่า
มันอยู่ทางพุ่น
นี่ทางหลัง
มันได้ใส่ทุกคน
แต่ทางหลัง
เออ
เราไม่ได้จังเลย ไอ้ตัวหนึ่งไอ้ที่โยนมาครับ
เอาเขาแล้ว
บ่
เออเก็บเอาไปไหมเอา
มาครับน้องนี่ครับมีแต่ปลานะครับเด้อบ่ต้องห่วงครับปลาหลายแห่ง
เอออย่าไปเป็นเอาตัวเมียไหนสิมีโต
นี่ครับ เต็มเลย บ้านปลาขอนเลยเวลาขึ้นมากันดันพุ่น
เอาท่อนเข้าไปหมองเดียวกันมันจังบ่อันนี้มันจังดูแลไง
สาบเท่าคนมันจะหวานเนาะ
คนเท่าใดเขาดีเท่านั้น
สะเท่า <laughs> ลงไปทั้งไตอยู่ว่ะ
คนเท่าใดมันเขาดีเท่านั้นท่อนเข้าไป
เบิ่งดีครับมีแต่ปลาเลย
ท่อนเข้าไป
ถ้าเขาแบบลงไปแล้วตักเอาซื่อๆนั่นตัวนั้นได้หลายแน่นอน
โอ้ยเป้ามาในหากันนี่เด้อ
ตีทางปอด
เราค่อยเก็บเอาก็ได้
ตามหนีบเนาะตัวดึงมันก็หนีบ
นี่พี่น้องอยากกินปลายังก็คือนี่แหละมาตักเอาสีเลยครับนี่ อันนี้คือเมาสะไว้แล้วครับสานี่คือ600 บาท เอามาตักปอดขึ้นก่อนได้ปลาไปกินก่อนรอบนึงครับ
เอาปาก
พอหนาแรงมาเฮาก็ค่อยมาสูบอีกมันสูบบ่ได้ครับเห็นบ่นี่ ฟางเพิ่นนี่ครับบ่ทันได้ตักบ่ทันได้เก็บนำ เฮาสูบใส่บ่ได้ นั่นล่ะอาจารย์เฮาก็ได้สูบเบิ่งทีเดียวเลย มาก็ดีครับเฮาได้แบ่งกินหลายเทื่อ โตปลูกปลาขอเฮาเอาขายนะครับเด้อ ไปขายนะครับเพื่อสิทำทุนคาสากลับคืนมาถ้าเหลือเขาจึงเป็นกำไรที่เขากิน ปลาคอมันเก็บเบิดละอันนี้ก็เป็นปลาเข็งปลาดุกหน่อยละ โอ้ หอยกันหลาย ได้ทุกอย่างครับโจมป้านี่บ่ต้องห่วงครับ ได้กินทุกอย่างเลย
นั่นน่ะ โอ้ยกันนั่นตอนนั้นแล้วโตสิพญายนั่น
ครับ มาเก็บโต๊ะกับอยู่ในปอดโอ้ออกไปในปอด
ต้นนั้นละ
มันไงหนึ่ง
ยังตัวน้อย
มันยังแห้งดิ
ยังอีกตัวหนึ่งยังตัวเขารุ่นดี
นี่บ่ ฮะ ยังอีกต้นหนึ่งทีกับต้นนั่นหาบ่เห็นนั่นเด้
กับตัวหนึ่งตัวเดียวเห็ดหายนี่
เดี๋ยวจะมาเป็น
มือสองครับอันนี้รอบเก็บตก
นี่ละตัวใหญ่เลย
มันไปในปอด
ล็อกเลยนี่ครับน้ำทุนนี่แล้ว หมอแมน มันยังมันใหญ่ทออยู่ไหนเบอร์ตัวนี้
ป้ากับพ่อป้า
ปลาคออีกละ นั่น ผมมีทนเอาแล้วนี่ สตาร์ทมาเรื่อยนี่ให้อีกวันที่นึงมั้งพ่อเรื่อยที่นี่อีกที่นึงมั้ง ต้องมีอีกนี่เพิ่นเปิดมาเพิ่นได้เรื่อยๆเลยนี่ ยิงหาไปเรื่อยได้เรื่อยๆครับ เอาเห็ดแบบฝ่าๆนะครับนอนลากขึ้นลากขึ้นมันก็ใบแนม มันก็มีสุขสนไม่ธรรมดาครับ ปุ่นเอ็ดล็อกเลยนะเข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายแล้วพี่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  เฮ้ย เนี่ย มันมาหนีมั้งครับ
นี่
เนื้อนี่ดิ นี่ครับเรียบร้อยครับน้ำสลัดปลาคอกับปลาสลิดนะ
ผมไปต้นนั้นอีก
โมเมน นี่ปลาสลิดปลาสลิด นี่เหลืออีกซ้ำ
โอ้ยที่อยู่กาแฟ
นี่ครับ ที่ออกแล้ว แค่เดียวตอนนั้นเห็นผลเลย
ยังแก้วบุญ
แก้วเด่นเห็นผลสูบนี่
บ่โอ้จะสูบดิ
แค่เดียวตอนนั้นเห็นผลแบ่งไว้ครึ่งนึง
บ่สูบป้าบ่ได้สูบเด้เอาแพร่หลากออกทีเดียว
สาวเลย
แบ่งไว้ครึ่งนึงตอนไหนนี่ ต้องกินบันใหม่
สาวนุ่มที่มีอะไรคืออะไร
แต่เบิ่งคัดออกมาว่าสิ มีปลาเสลียกันออกมาหลายปานใดปลาคอได้หลายบ่
เราอย่าง
ที่ลงเองหลายเองพ่อใหญ่ <laughs> ที่ลงเองหลายแห้งยังวะ ปลาหน่อยนะถูกปลาละแต่ที่ลงหลายแห้ง ปลาเก่งไง
ว่าขันสูบนี่สำใดวะ ขนาดเกียร์ดินี่ทีเดียวแม่นบ่
ทีเดียวเท่านั้นจงไว้เครื่องนึงยังวะ
มันอยู่ก่อนเนี่ยสองอุ้มกับตังมาอุ้มหนึ่ง พอได้กินเย็นนะ
แกได้หลายคนสูบ
พอได้กินเย็น
เดี๋ยววันสีเอาให้เบิ่งแค่เอียนนะครับเด้ออติพระเอกที่เฮาต้องการมื้อนี้ครับนี่ ครับเดี๋ยวสิแบ่งออกกิน ผมว่ามี10ตัวแน่ๆครับแต่บ่ได้นับขนาดนั้น เอาตัวไหนเลือกเอาเลย
นี่เอาบักใหญ่นี่
ตัวใหญ่เลยวะ
หนึ่งโต
เอาแบ่งเอาเสลียเด้อ
สองโต
มันสิ
สามโต
เป็นพ่อแล้วบ่
เอาตัวหน่อยป้นกับตัวใหญ่
สี่โต
สี่โต
ห้าโตเอาหนึ่งพอ
บัดนี้มันสิใส่ถุงบ่
พ่อบ่มือใหม่กิน
พอ
สิน้อยแห้งไหน
มีคนกินเท่าไรหรอก
มา เดี๋ยวแบ่งครึ่งครับอันนี้เอาเก็บไว้
เอาโทเทมาให้
ว่ามื้ออื่นมีภารกิจไงครับเดี๋ยวเอาไว้กินมื้ออื่น
เอาในตู้เย็นมาใส่เนาะ
น้ำตกลงใจโต้เหรอนับไปเหรอพอดีนับตัวเอียนเนี่ยเดี๋ยวโต้เหรอ
จักดิ
อันนั้นเอาไปจากโต้ก็
หา
หาโต้นี่พออันนี้ตกโต้
จากโต๊ะแล้ว
เอาออกบังนับที่ออกไหม
นั่น เดี๋ยวคุณบอกว่าเอียนมันจากโตลง
เอาตัวเย็นมาใส่กันลงกับตัวนี้แหละ
ลงนะมันมีปลาคอด้วยนั่น 1เป็น6แล้ว7
2
8อู้10ตัว
4 5เอา11ตัว
11ตัวเอามาใต้นี้นี่
บ่ใต้
ได้เทกินเลย
ตัวเนี่ยเพิ่มอีกแล้วเนาะ
ตัวใดเงา
ครับไปทั้งเบิร์ด11ตัวนะครับเด้อ11เอียนครับ
เอาตัวเย็นมาใส่อีก2ตัวมันเต็มหมอเลย
เอาออกจากอันนี้เลย
บ่มันยกออกยกขึ้น
ตอนนี้ระวังเมนูเสิร์ฟครับ
นี่ป้าย่างพี่น้อง ปลาย่างปลาดุกย่างงามเลยปลาดุกอุ้ยไหนนี่ปลาดุกอุ้ย
งามเลย
กินแซ่บ
นะครับเดี๋ยวระวังรอบผ้านะครับเด้อ โจมป้าขึ้นมารอบหนึ่งเอาไปขายเลยครับนี่ได้ป้าจิ๋ว100 บาท ปลาร่วม60 บาทปลาปอก90 บาท อันปลาแดกเป็นผงปลาเค็งนะครับได้50 บาทรวมทั้งเบิดนะครับ โจมแพเดียวได้300 บาทครับนั่นคือราคาที่เขาโจมเมืองบางหันนะครับเด้อใส่เวลาบดนครับเขาจงไว้อีกตั้งเครื่องนึงแล้วก็ยังสิสูบซาอีกตั้งเทื่อนึงมูลครับเขาได้ลุยตั้ง3เทื่อในซานี่
ยัง
เรื่องกับไปเรื่องกับไป
หมอนมันบ่กินมันหรอ
ยังเหลือพญหมอนกับพลุงพนิตุก
เนี่ย กินมาแล้วบ่
หมอกินอยู่เป็นยัง
ที่ลูกขึ้นไปได้
โอ้ยที่ลูก
เตะเลย
ที่เครียดเขา
เอาไปยังไม่ละมันเขาบ่ได้
มาใส่แน่
น้ำมันมีได้แค่นี้ เดี๋ยวแต่งปลาขาวรสกินครับดูเมนูครับต้มปลาไหล
เจ้ามันแต่งยาก
จีจ้วด
บ่ได้ยาก
เมนูปลาจิ้มจอม
มันยาก
จอม
ได้จะเลยบ่ได้
นะครับมาพี่น้องเด้อมากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อ
มาเบียร์นึง
ทางบ่ายเพิ่นที่กินแต่ข้าวเจ้า
ผู้ใดสิเอา
ขาว
นี่กูบ่ทัน
กินเขาเตาอย่าเรียนเขา เอาซีม
เอาเดี๋ยวลงมือเลย
ลงเลยเลยพี่น้อง
นั่นพี่น้องเลย นี่ตอนนี้ไงนี่เป็นเอียงนี่
บ่มีปลา
ตอนปลาไหล
ปลาไหล
เอียงบ่มีปลาสลิด
บะหมี่
เดี๋ยวพญามอนชอบปลาไหล
ผลมาคือกัน
อันนี้
อ่านซะลิงกัน
ลูกบ้านนี่ก็แซ่บอยู่เด้อ
ปลาไหล
ผมจะอด
มาลุงปัญญากำลังมา
เอาเลยครับเอาเลย
ชิมจีจวด หอมมันได้ตัวเดียวกับหอมตัวละ
มันได้ดีกว่า
มันได้ตัวหนึ่ง
ใส่ไปหน้าผมคิดว่าจะไว้
ตัวนี้คือได้กระเป๋า
ไอ้มันอยู่ในรัง
แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ
ที่แม่เนี่ยว่าคน ผู้เฒ่าว่าแซ่บนี่มันอันนี้เด้
มาเด้อปุญญาในข้างกินเขาด้วยกัน
หมอเตาแซ่บบ่หมอเตานั่น กินก็ไม่ใหญ่หรอกครับกินก็ไม่ใหญ่บ่ใหญ่เร็ว
มาเนี่ย
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
มันจะใส่ล่ะ
มาแต่อันที่แป้งผักแน่กันอันนั้นอันนี้แน่แล้วก็ หลายอย่าง มือกันไปเกี่ยวของส่วนตัว เกี่ยวของตัว
แซ่บเนาะ แซ่บอร่อยแล้วเขาเป็นว่าแซ่บ
กูรอ ต้นสองต้นมันกินบ่ได้หรอวะ เอาเรียไปนำเด้อ
บ่เห็นเลย
มันมีน้ำบ่
บ่มีน้ำบ่
มี
น้ำมันตื้น
เออน้ำมันตื้นลงยังเลยหอบปูหอบปูนี่ขึ้นรถเลย รถไถไปเอารถเกียร์ไปนำเอาขึ้นรถมาแล้วเดี๋ยวไว้มัดแบบเขมิ้นนั่นม้ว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 นเลย
สามกับมัดสามกันมัด
แมน